สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ พ่อคุยหมอรอผลเอ็กซเรย์ปอนะครับตัวแทนสโมสรบุรีรัมย์รุดเยี่ยม พ่อใส่เสื้อเชียร์เฮวันนี้แชมป์ทันทีนะครับ เมื่อเวลา 07:30 น.วันที่ 28 พฤศจิกายน 58 ที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้น 9 อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผู้สื่อข่าวเฝ้าติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของปอทฤษฎีสหวงษ์พระเอกชื่อดังทางช่อง 3 วัย 35 ปี หลังเข้ารับการรักษาตัวจากการไข้เลือดออกแบบวิกฤตและยังต้องได้รับการเฝ้าระวังในห้อง CCU อย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 20 โดยประมาณ โดย บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนทั่วไปแฟนคลับมาร่วมเขียนข้อความส่งกำลังใจในสมุดเยี่ยมให้พระเอกหนุ่มปอทฤษฎีที่ชั้น 1 อาคารเดียวกันเป็นจำนวนประปรายนะครับ จากนั้นเวลา 10:00 น.นะครับ ตัวแทนจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางมาเยี่ยมโดยนำเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวซึ่งมีตราประจำสโมสรมามอบให้พ่อสงวนสหวงษ์นะครับบิดาของปอทฤษฎีหลังจากได้รับพ่อสงวนสวมใส่ทันทีก่อนจะเดินทาง มาคุยกับผู้สื่อข่าวสั้นๆอย่างอารมณ์ดีว่าต้องขอบคุณทางสโมสรที่นำเสื้อมาให้ใส่ได้พอดีวันนี้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีเตะกับทีมบางกอกกล๊าส FC ซึ่งถ้าชนะก็จะเป็นแชมป์ทันทีนะครับไทยพรีเมียร์ลีก 2015 ทันทีนะครับ ตนจึงอยากใส่เพื่อให้กำลังใจทีมบ้านเกิด รวมถึงเป็นการขอบคุณที่สโมสรบุรีรัมย์มีความห่วงใยและให้กำลังใจปอมาโดยตลอดนะครับ